มุ่งมั่นตั้งใจจะมาให้กำลังใจนะคะ ทั้งป้าตุ๋ยทั้งปู่ขำนะแต่จังหวัดอื่นเราก็ไปเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดนะคะ เพราะหวังว่า
บริษัท ซิกเนเจอร์ โกลบอลไลน์ จำกัด ได้แถลงผลความสำเร็จตลอดระยะเวลา สอง เดือน พร้อมจัดกิจกรรมพบปะพูดคุยกับสมาชิกทั่วประเทศ เพื่อให้สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมกับทางบริษัท พร้อมกันนี้ยังได้แนะนำให้สมาชิกใหม่ ได้ทราบถึงนวัตกรรมในการดูแลผิว จากการถูกทำร้ายจากสารอนุมูลอิสระ โดยได้สารต้านอนุมูลอิสระจากต้นเลือดมังกร ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซีถึง ยี่สิบ เท่า และสูงกว่าวิตามินอีถึง ห้าสิบ เท่า ช่วยลดความเสียหายของผิวไม่ให้แก่ก่อนวัยอันควรนายจีรวัฒน์ อัคนัย กรรมการผู้จัดการบริษัท ซิกเนเจอร์ โกลบอลไลน์ จำกัด เปิดเผยว่าทางบริษัทได้ทำการเปิดมาแล้วเป็นเวลา สอง เดือน ยอดขายทั่วประเทศในตอนนี้ได้รับการตอบรับที่ดีมาก ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์หลักๆ จะมีด้วยกัน สอง ผลิตภัณฑ์คือ Dragon Blood Skin Pampering Sleeping Mask ซึ่งจะใช้มาร์กหน้าเวลานอน เพื่อเพิ่มการฟื้นฟู เสริมสร้าง และจัดโครงสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ และ Dragon Blood Rejuvenating Facial Treatment Cream ครีมปกป้องเซลล์ผิวจากแสงแดดและมลภาวะ ช่วยคืนความอ่อนเยาว์ในเวลาอันรวดเร็ว ทั้งนี้ทางบริษัทยังมีกิจกรรมคืนกำไรให้กับลูกค้า โดยการแจกทองคำหนึ่งสลึงเดือนละสี่เส้น และอีกสี่เดือนข้างหน้า จะทำการจับแจกรางวัลใหญ่ เป็นตั๋วเครื่องบินเที่ยวประเทศญี่ปุ่น หนึ่งรางวัล รางวัลละสองที่นั่ง ให้กับลูกค้าผู้โชคดีที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัท
บริษัท Signature Global Line นะครับเป็นบริษัทที่ทำเรื่องของเครื่องสำอางนะครับซึ่งปกติแล้วเราก็จะเห็นว่าในตลาดทั่วไปนี่มีเครื่องสำอางอยู่มากมายเลย แต่ว่าสิ่งที่ Signature Global Line คิดก็คือว่าเราจะทำยังไงให้เราแตกต่างจากเครื่องสำอางเหล่านั้นนะครับเครื่องสำอางของ Signature นั้นเรามีปรัชญาการออกแบบอยู่ สาม ข้อนะครับข้อแรกก็คือเรื่องสิ่งที่เราใช้เนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสารสกัดต่างๆที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นสารสกัดที่มีอยู่ในเครื่องสำอางชั้นนำระดับโลกนะครับซึ่งราคาแพงมาก แต่ว่าในส่วนของ Signature นั้นเรานำสิ่งที่ดีที่สุดมาใช้ แต่ว่าในราคาที่ทุกคนสามารถซื้อได้เป็นเจ้าของได้นะครับ ส่วนส่วนที่สองนะครับเป็นเรื่องของการเห็นผลนะครับ การใช้แล้วต้องเห็นผลมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะครับ สัมผัสได้ตั้งแต่คืนแรกที่ใช้นะครับ หลังจากที่ใช้ไปสักระยะหนึ่งอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คือส่วนที่สองนะครับในส่วนที่สามนั้นจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เนื่องจากว่าสิ่งที่เราใช้นั้นสารที่เราใช้นั้นนะครับ เราใส่ในจำนวนที่เข้มข้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้นจะต้องควบคู่กับความปลอดภัยด้วย เพราะว่าบางคนที่มีการแพ้ง่ายหรือผิวบอบบางเนี่ยนะครับใช้ของ Signature แล้วจะต้องไม่แพ้ เพราะฉะนั้นก็จะมี สาม ข้อนะครับที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็เรื่องของความเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะครับ อันที่สามก็คือในเรื่องของความปลอดภัยที่สูงสุดนี่คือปรัชญาการออกแบบของ Signature ครับ ซึ่งจะทำให้ เรามีความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดนะครับครับตอนนี้นะครับทาง Signature Global Line ก็มีตัวแทนอยู่ทั่วประเทศนะครับถ้าหากว่าสนใจในผลิตภัณฑ์ของ Signature นะครับสามารถติดต่อตัวแทนได้ทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าต้องการข้อมูลเบื้องต้นนะครับเราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิกเนเจอร์ ดอท คอม นะครับหรือว่าที่ Facebook นะครับค้นหาก็ได้นะครับ search คำว่า Signature X I X N A T U R E นะครับก็จะพบกับ ข้อมูลความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นะครับ